เชื่อผมไหมว่าตอนนี้ผมกำลังไลฟ์แบบไม่มีจุดหมายอยู่ นะครับทุกคน อันนี้ไลฟ์ moment เฉยๆนะอย่าไปคิดเยอะ ปึ๊บมันมันชาร์จยังไงนะ ปึ๊บอ่ะไม่ได้อีก ติดอีก ปึ๊บอ่ะ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเพราะมันดึกแล้ว ไลฟ์เก็บไว้เฉยรอคนมาดูตอนเช้า อาจจะยัง เธอ ต้องการจะไปอยู่ห่างไกลโอ๊ยหมดแรง รู้ดีว่าไม่มีวันเฮ้ย มาไงอ่ะเฮ้ย มาไงอ่ะมันทำไมไม่หลับไปนอนกันอ่ะเมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าให้ไปนอนกันนะ เมื่อกี้ก็พูดพูดอยู่ว่าให้ไปนอนใช่ปะ เออเมื่อกี้ก็พูดอยู่ ว้ายแม่หนูตกแม่ล่วง เอาเรานั้นเป็นคนและฉัน ทำฉันไรจะมองเห็นกันก็เรานั้นเป็นคนและฉัน
อืมพอไหม
พอแล้วนะครับไปเถอะ
งั้นปะไปกันเอ้ยเดี๋ยวนะฉันถามก่อนพวกนายฝั่งอะไรกันน่ะ
ฮะ
ฝั่ง ลุกหรือไนท์
เดี๋ยวลุก
เจไหนครับ
เนี่ย
แต่ลุกนะครับ
ลุกพูดเลย
ลุกสองไนท์หนึ่งงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งเดอะลุกก่อนแล้วค่อยแวะพร้อมเธอแล้วกันจะได้กลับพร้อมฉันน่ะ
โอเคครับรุ่นพี่
งั้นไปจ้า let's go
หูผมแตกได้แต่หูผมยังไม่แตกอะ
เราจะ เราจะหลงกันไหมอะครับ
อะไรอะไรนะ
เราจะหลงไหมนะ เราจะหลงกันไหมอ่ะ
ไม่หลงหรอก เส้นทางมันจำง่ายจะตายไป
มั่นใจได้แค่ไหนอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
แล้วถ้าผมหลงเข้าป่า
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
นี่
แต่ก็แค่กลับไปเป็นลิงแล้วทำเสียงอุกาอุกาจะมีเพื่อนๆตามหา
เดินได้
<laughs> ผมกลัว
น่ะ
นมองขึ้นไป
ตกตกตก
อึช อึช
มีคนตก
ไปกันไปกันเออเออ
เออเออ
เออ สเต็ปถอยหลัง
เออ
เราไม่เป็นมนุษย์ปกติแล้วเหรอครับ
เออนี่เออเออ
เออ
<laughs> เด็กเล็กทำไรขามันสั้นจังเลย
จังหวะนี้ต้องมีใครร้องเพลงแล้วล่ะครับรุ่นพี่ร้องเลยผมรอฟังอยู่
我们是
เอิ่ม
相处 <laughs> อ้าวไม่ชอบเหรอแต่เพลงนี้ก็ดีออกนะ
<laughs> เพราะดีครับเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ใน list
เออดีดีเหรอเออเออ What a booty
รุ่นพี่ไปดูสื่ออะไรแปลกๆมาใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ย อะถ้าคุณแม่ถามว่าโตขึ้นไปจะทำอะไรฉันจะตอบไปว่าโตมาชิกุรุโตมาชิกุรุโตมาเอ้ยสวัสดีค่ะฉันชื่อเก
หนูอยากเป็นเกย์อะ เอ้ย <laughs> เอาที่ไหนเนี่ย
ฉันชื่อเกนะอ่ะตามมาตามมาตรงไปตรงไปตรงไปมอน
ที่นี่ที่ไหนครับไม่เคยเห็นเลย
อ๋ออืมมันเรียกว่าถ้ำที่เพิ่งถูกเปิดออกมาน่ะ
ตม นึกว่าตมซะอีกครับ
แต่จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้วนะมาเข้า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 มา
ไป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 
โอ้โหแอบเข้าแบบนี่กว่าโจรนะ
เราจะไม่หลงกันใช่ไหมอ่ะ
เอาล่ะ เดอะลูกไปด้านซ้าย
อันนี้คือไปด้านซ้ายเหรอ
อืมอืม
ป้ายป้ายป้าย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
ใช่ใช่ใช่มาด้วยกันก่อนเลยเดี๋ยวเราหลงหลงทีเดียวเราชิบหายกันหมด
<laughs> ผมไม่อยากตาย
ผมว่าจริงๆอันนี้เราไม่ต้องแบ่งก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะหลงเรานะ
ใช่ไหมงั้นเดินไปด้วยกันนี่แหละ
หิวผมหิวข้าวอ่ะผมหิวข้าวอ่ะ
อิ อ้าวหิวข้าวเหรอไม่อ้วนจังเลยลูกเอ้ย
หนูกินจุอ่ะ
หมูปิ้งน่ะ <laughs> พุงเต่งไปกันไปกันไปกัน
จะ เย่เย่โอ้ยเย่
อืม
ฮึบ
คนนั้นไปไม่รอเลย
เอา
คนนั้น
<laughs>
เธอกล้าทิ้งคนนำตามหลังได้ไงอ่ะ
ถ้าคนนำหลงล่ะ
<laughs> คนนำบอกว่าแกจะทำยังไงแล้วก็เลี้ยวซ้ายน่ะ
<laughs>
ที่นี่มีป้ารักด้วยเหรอครับเนี่ย
เลี้ยวขวาได้ไหมอ่ะ
อืมมีน่ะถ้าเกิดเลี้ยวขวาจะไปทะเลนะไม่ใช่ไปเรียกอะไรแม่น้ำเหรอ
ผมอาจจะเจอจระเข้งาบหัวกลับด้านก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดมันเราต้องเรียกแจ็คนะแจ็คเป็นคาวบอยออกสืบปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมาลังควางอ้าวมวยข้ามดงตาผ่าดงต้องกล้วยหอคอยยังอยู่กาลำห้วยแจ็คมาถึงตาโกนโอ้ไปก่อนเอ๊ะปิอ่าเจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดหอคอยมันเอ๊ะหอคอยไม่มีสาพาทอดเออกูไม่น่าไม่เด่นข้าข้าไปอะไรวะมันเนี่ยฉันลืมเนื้อแล้วอะ
<laughs> ผม ลองให้จบนะครับรุ่นพี่
เออใจ ฉันลืมเนื้อแป๊บนึงนะอังอืมเออกากอยหัวเราะสะใจเจ้าหญิงเชิดชุนทอหายถอยหายใจบอกคาคาวบอยบอกวันพรุ่งนี้จะไม่ได้หมเอ้ยอ๋อ เท่าที่น่ะฉันสมองมูฮ่าฮ่าฮ่าน่ะ
ผมเข้าใจรุ่นพี่นะผมก็เป็นอ่ะบางทีบางเวลาบาง
หมอบัว
sometime อ่ะ
ไซออนให้ช่วยไหม
อืมฉันเข้าใจน่ะไปกันไปกันใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว หรือเปล่าวะ
มันเป็นค่ายเหรอครับหรือว่าอะไร
ใครพักแรมเหรอครับหรือว่าเราหลบภัย
มันเป็นค่ายเหรอพี่หรือว่าอะไรอะ
ค้างแรมค้างแรมอ่ะใกล้ถึงแล้วเชื่อฉันสิ
โอ้
มั้ง
ทำไมทางมันขรุขระทำไมเราไม่ไปทางดี
ก็อันนี้มันเร็วกว่า
ๆครับ
อันนี้เปล่าวะเอ๊ะ
พี่เราข้ามภูเขากันเหรอพี่
เอ๊ะ
อ้าว อ้าว
เอ๊ะน่าสิ
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า
เอ๊ะ ไม่หลงไม่หลง
อ้าไม่หลงอาจจะยัง
ไม่หลงหรอกถ้าเกิดหลงแล้วก็นอนด้วยกันแถวนี้แหละ
<laughs> พี่อย่าเอาอย่างนี้ดี
เออ น่าจะถูกมั้ง
รุ่นพี่ผมไม่อยากนอนป่า
นอนนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เอาผมคิดถึงพี่สาว
อันนี้เปล่าวะ ฉันยังไม่เคยมาฝั่งนี้เลยอ่ะ
มันตันเลยนะ
รุ่นพี่
ใช่หรอยังไปว่าไปได้ต่อนะ
ใช่ปะเนี่ยครับ ไม่ใช่ปะเนี่ย
<laughs> ฉันก็ไม่รู้
<laughs> รุ่นพี่ อย่าบอกนะเราต้องข้ามภูเขาไปเหรอ ฮึบ ฮึบ
ฉันก็ไม่กูมาโผล่ที่ไหนอะเนี่ย
เออกูเป็นลิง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 
ทำไม
ไซออนขึ้นได้ไหมอ่ะ
ไซออนอ่ะเอาไซออนไซออน
ทำไมไซออนทำไมไซออนพูดคำนิ่งขึ้นอ่ะ
ไซออนน่ากลัวนะครับเนี่ยมันเป็นเมียผมไหม
ว่าเถอะ ฉัน ฉันไม่ชินอ่ะลูกฉันเปลี่ยนไปอ่ะ
ไซออน
ก็เหมือนเดิมนะครับทำไมถึงไม่ชินเรา
ไหวไหมอ่ะ
ไหวสิ ก็เหมือนเดิมตลอดอ่ะ
ไหวแล้วมาเป็นเมียผมปะ
อืม
หยอกเลยครับ อย่าเสียใจนะอย่าเสียใจนะ
ฮัลโหล
ใช่เหรอ
หลงทางป่ะพี่
คือ
ใช่เหรอ
วสูตรถ้าเกิดฉันพาลูกนายหลงอ่ะนายจะโกรธฉันไหม
โอ้โหชิบหายผมโทรหาแม่ผมก่อนเลย
ไซออน ฉันอยู่ไหนสักที่หนึ่งบนภูเขา
แย่แล้วตาย พี่อันนี้
หิว
ไม่รู้
หลุดจริงเห
อ่ะ
แต่เดี๋ยวไปก่อน
รอ
หิวอ่ะ
ทางตรงทางตรงมาปลอดภัยจะไว้ทางตรงมาปลอดภัย
หิว หิวอะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะโทรโทรหาพ่อก่อนเลยอ่ะโทรหาพ่อก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ผมหิว
ไอ้เหี้ย
ผมหิว
พ่อ
หิวเหรอทำไมงั้นนะ
ว่าไงว่าไงจ้าลูก
หลงพ่อกูหลง
อีอีโง่หลงได้ยังไงอีลูก
ลูกพี่พามา
แล้วหน้ามันดูไม่มี
นี่รุ่นพี่
อ๋อ
ไม่มีของเลย
ทำไมรุ่นพี่คนสวยพาผมลงแบบนี้ล่ะครับ
อยู่ไหนลูก
มาอยู่บนภูเขาสองลูกกัน
ฉันขอโทษนะ
อยู่บนภูเขาพ่อมึงไปบนภูเขาอ่ะลูก ภูเขา
พ่อพาลูกกลับหน่อย
พ่อก็ไม่รู้ทางอ่ะลูก
เอาชิบหายเหี้ยพ่อกูกะไว้
อ่าไอสัตว์ตัดสายเลยนะมึง
เอาเอา ทำไงดีวะ
ไหนเคยตอนนี้
ทำไงดีอะ
ใช่ทำไงดีอะเราหลงแล้วโอ้โห
อ่ะฉันกลับมา
รุ่นพี่โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
เออเราเห็นกับตาเลยเนาะ หาคนที่คิดว่าจะช่วยเราได้ไหม
ช่วยด้วย ฉันไม่ไหวฉันโดนฉุดไม่หยุดเลยเอาเอาแม่ลองเดินไปทางนู้นดูลองเดินดูอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้ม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 
โอเคครับ ไม่ได้ปรับปรุงเลย
เออ
เดี๋ยวอุ้มผมอุ้มผมผมปรับผมปรับ
นายจะมาขวาง อุ้ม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 
ไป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 
อะไรเราไม่ลองไม่รู้เว้ยเราอาจจะไปถูกก็ได้นะ
เราสักพักเราก็จะปัง
น่าจะไม่โดนอะไรมั้ง
อ่า
ไม่ถูกแล้วหรือเปล่าวะเออไทม์หาย
ไปต่างโลกหรือเปล่าพี่
ไม่หรอก ไทม์ ไทม์
ไม่แน่เหรอรุ่นพี่ผมรู้สึกแปลกๆนะผมพี่คันดูมันแปลก
คิดมาก จะว่าฉัน
ถา
ๆแต่ผม
มาถูกนะ
มหาย
ผมว่ารุ่นพี่พาผมมาแปลกๆนะที่มันแปลก
ไม่ ใจระแวงสิที่ฉันยังไปจากแต่ได้มาที่นั่นได้เลย ทางแค่นี้ฉันจะหลงได้ไงอ่ะ
แต่เน็ตผมจะลงแล้วพี่
<laughs> เมมไว้ก่อนนะ
เฮ้ยกลับมาแล้วพี่กลับมาละ
เห็นไหมมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ๆโหแต่ทางขึ้นข้างบนก็น่ากลัวนะเนี่ย
โอ้โห ตัวนั้น
อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งคิดมากโอ๊ย
ฮัลโหลว่าไง อยู่ไหนอ่ะ โอ้โหรู้พี่ทีพี่หน่อย
ทำไม
ตามหลงอ่ะ
ถาม
โอ้
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรชื่อเก็บชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะถามจุดจุดจุด
ผม
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วพี่ตอนเนี้ยผมไม่ไหวแล้วผมอยากโทรหาคนคนหนึ่งที่น่าจะช่วยเราได้แบบถาวรนะ
โอ้โห
โอ้
พี่
อุ้ยรู้สึกภาพตัดจังเลย
นี่นี่ไม่เป็นไรหรอกเราเดินลงไปดูก่อนลองลองลองเดินลงไปก่อน
รุ่นพี่ไม่ใช่แล้วไอ้ข้างหน้าไม่ใช่แล้วรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วรุ่นพี่ผมพูดตรง
ใช่
เพราะว่า
นะผมเคยมาตรงนี้อยู่อย่าอย่าหยุดเลย stop ข้างหน้าไม่ได้แล้วรุ่นพี่
เชื่อเชื่อมือเชื่อมือผมไหมเชื่อมือผมไหม
ข้างหน้าไม่ได้แล้ว ไม่เชื่ออะไรไม่ข้างหน้าไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้พูดแค่นี้แหละเห็นไหมเนี่ยมัน
ไม่เชื่อมือไหม
เออเราเรา
มันมัน
เชื่อมือไหม
เราโทรหา
ข้างหน้ามันโอ้
เดี๋ยวเราโทรหาพระพุทธเจ้าเราเหอะเอาจริงโทรหาพระพุทธเจ้าเราเหอะ
ผมบอกแล้วนะรุ่นพี่ว่าข้างหน้ามันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ
โทรหาพ่อด่วน
รุ่นพี่
รุ่นพี่ผมพาอ่ะผมพาไปอ่ะอ่ะถ้า
รุ่นพี่
เออ
รุ่นพี่อยากไปป่ะอ่ะผมพาไปอ่ะ
โทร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 หาไม้ไทยกันไหมครับโทรหาไม้ไทยที่หลับไป
รุ่นพี่ตามมาอ่ะ รุ่นพี่มาอ่ะ
เออ
แล้วใช่ไหมครับ
รุ่นพี่มาอ่ะ
แต่ว่านายนายโทรหาโทร
อันเนี้ยผมผมจะบอกว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมจะบอกว่าผมก็
ไอ้เหี้ยสิ้นหวังชิบหายเลย
ผมก็เคยมาเหมือนกันผมเคยมาตรงนี้แล้วผมเคยมาขุดต้นไม้อยู่ใช่นั่นแหละก็นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเรามาไม่ได้แล้ว
เอาเลยเราโทรหาพ่อกันดีกว่า
คือตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง เอาเอาเอ้ยแล้วทำไมได้แต่เอาหยุดก่อนมันมีคนติดหัวนายน่ะ
แป๊บนึงนะ เพื่อความมั่นใจใช่เหรอ
นายเอาเรานั่งรอตรงนี้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยนายหยุดวิ่งผ่านสิ
เขาติดป่าแล้วเหรอ
เรามาอยู่กันตรงนี้ก่อนดีกว่านะว่าจะเอา
เท่า
โทรหาพ่อไหมครับโทรหาพ่อไหมโทรหาพ่อไหม
เท่าเท่า
เรานั่งรอกันตรงนี้ปะ
เท่าเท่าเท่า
โทรหาพ่อไหมครับเดี๋ยวผมโทรให้เดี๋ยวๆ
มึงโทรให้หน่อยฉันไม่มีเบอร์นะ
ถ้าเอา ถ้าเอา
ได้เลยครับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
ถ้า
หืม
พ่อกลับมา
ดอกไม้ถ้าเอาดอกไม้เข้าไปจะโดนว่าหรือเปล่า
ไม่นะก็เราเก็บมา
ใช่หรอ โอเค
ก็เราเก็บมานี่ อ่าสักครู่หนึ่งนะ
<coughs>
เอาเป็นว่าเรา เรานั่งรอพ่อกันตรงนี้เถอะ
พ่อจะรับไหมก่อน <laughs> อย่าง
พ่อต้องรับสิถ้าพ่อไม่รับแล้วชิบหายกันหมดเลยนะ
เอ้ยพ่อพ่อกำลังโทรรอแป๊บหนึ่งครับกำลังกำลังโทรกำลังโทร
ตายละ จากจะได้เที่ยว แต่ติดป่าถ่ายแล้วอะ ทำไงดีวะ
อ่ะเราไปนั่งเกาะกลุ่มกันดีกว่า
พาผมไปด้วยครับพาผมไปด้วยพ่อพ่อรับกูก่อนพ่อ
โอเคเรามาเป็นเด็กติดป่า <laughs> ใครพาหลงวะยี่กูรู้นะ
โหรุ่นพี่ยังกล้าพูดอีกเหรอครับเนี่ย
พ่อ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปด้านซ้ายป่ะเราต้องเดินไปด้านซ้ายนะฉันรู้สึก
ทำไมพี่พามาที่นี่เหรอครับขอถาม
ตอนพี่บอกด้าน
รู้สึก
ฉัน
ซ้ายนะมันไม่ซ้ายให้ผมเลย
ฉันรู้สึกแค่ว่าเดินตรงไปเรื่อยๆฉันในหัวฉันคิดว่าเราต้องเดินตรงไปเรื่อยๆนะ
รู้สึก เชื่อใจเชื่อใจผมไหม
ถ้าเกิดเราเดินหลงอีกรอบอะ
ถามคำเดียว
ถ้าพ่อไม่รับครับช่วยด้วยพ่อไม่รับสาย
เชื่อใจผมไหม
คือประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับคือรุ่นพี่ยังพาหลงแล้วถ้าสมมติว่า
ประเด็น
ถ้าสมมติว่าเด็กพาหลงขึ้นมาจะเป็นยังไง เด็กขนาดรุ่นพี่ที่ชินและชากับสถานที่แหละยังพาหลงเลยแล้วถ้าสมมติว่าไทม์พาไปแล้วมันเจอแล้วก็
เฮ้ย
อย่า
ใช่
ต้องเชื่อมือสิ
นะ ไม่ลองไม่รู้เว้ยไปไปกัน
เชื่อมือเชื่อมือ มามาอยู่บนหัวผมมา
ไม่เอาอ่ะ
เอ
ไม่โทรแล้วพง
ไปกัน
อ
พ่ออ่ะไม่พึ่งละ
มาอยู่บนหัวผมมา
ตามทำตามทางแล้วอ่ะงั้นทำนายอุ้มคนนี้ดิเดี๋ยวจะไปอุ้มนั่นเอามานี่มาลูก มานี่มานี่มานี่
ไม่อุ้มอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เลย
จุ๊บก่อนนะให้อุ้ม
มามาเดี๋ยวจุ๊บให้
โอ้โห
กูกลัวว่ะแม่ง
อย่านะฉัน
<laughs>
ไอเด็กนี่ฉันได้สู้นะฉันบอกก่อน
เปลี่ยนไปอ่ะ
ถึงเอามานี่มาฉันขอจุ๊บหน่อย
ทำอยากเจอเคียวโกะปะ
มานี่เร็วเด็กดีฉันขอจุ๊บหน่อยเร็ว
เออ
ทำอยากโดนขับไปดงวะ
มาเร็ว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 เด็กดีมาเร็ว
ไม่
มาเร็ว มามาขอจุ๊บ
ถ้ารุ่นพี่จุ๊บผมผมจุ๊บกลับนะ
เฮ้ยสู้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันสู้จังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโทรกลับมีคนโทรกลับ
เอ้ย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 
ไซออนแปลกๆจะ
มีคนโทรกลับมีคนโทรกลับ ช่วย
ไซ
อ๋อ
หน่อย
ออนเลี้ยวซ้ายหน่อยไซออน
หลงป่า
ว่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ขนมป่าเหรอ
ได้
หลงป่า
เย้
แต่เดินช้าจังเลยเนี่ยอ้วนเหรอ
โอเคเดี๋ยวไปรับแล้วนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยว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 
อ้วนลงพุง ยังไงก็อ้วนลงพุง
ไปนะ
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มารับเหรอ
พุงหนักปะ
เดี๋ยวมีรุ่นพี่มารับครับเดี๋ยวมีรุ่นพี่มารับครับอืม
ไซออนกลับมาก่อนไซออนไซออนกลับมาก่อน
เดี๋ยวมีรุ่นพี่กลับมารับครับ
เดี๋ยวจะมีคนมารับนะ <laughs> เราก็อยู่กันตรงนี้ ปลอดภัยก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพี่คนนั้นหลงเหมือนกันล่ะ
เออ ใจอ่อน
อ๋อฉันแนะนำให้เก็บข้าวไว้นะ
ทำไมอ่ะ
ข้าวเหรอ
อืมเก็บเมล็ดไว้น่ะ
อืมกูเด็ดไม่โดนเลยเลย
ฮีโร่มาแล้วครับ นะครับเป็นป่าครับผม
<laughs>
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สีอะไรครับ อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
เอาปั๊บ
อยู่เดลิฟ
ดำดำดำ
ดำสอง
ดำสองขาว
ตามเหรอ
ขาวหนึ่งเออขาวสอง
สองน่ะ
อ๋อ
เออ
มองเข็มที่ไปอ่ะอ่ะสีขาวอ่ะครับ
เย้
ก็คือให้เข็มทิศมาแล้วกลับเอง
ส่วน เดือดลก
เธอดูเป็นไหมฉันดูไม่เป็นอ่ะ
ตามมา
ดูเป็นครับเอาไหมฮะ
<laughs> ฝากหน่อย
อุ้ยอันนี้วิ่งอ้อมเข่ามาเลยเหรอเนี่ยโอ้โหสวยอะทีนี้ไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่าเธออุ้มฉันหน่อยพาเราไปด้วยกันดีกว่าอุ้มฉันหน่อย
เราเราต้องข้ามเขาพี่เราต้องข้ามเขาพี่
โอ้โห
ที่รักเธออุ้มฉันหน่อย
ให้กูดูเข็มแล้วกูต้องโอ้ยอีกเหรอกูจะดูยังไง
<laughs>
แล้วกูจะดูยังไงพี่
อ่ะเดี๋ยวฉันบอกฉันบอกเก็บไว้เดี๋ยวฉันบอกเก็บไว้ เอาแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาด้านหลังเอา
โอ้ยไม่ต้อง
เธอต้องใส่เข็มอ่ะ
มานี่ ไปเลยฮึบฮึบ
ไปด้วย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 เดี๋ยวหลงไปด้วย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 เดี๋ยวหลง
เอาอันนี้ อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหน
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย ฝากฝากฝากรุ่นพี่หน่อยฝากเอา
เดี๋ยวหลงนะครับ
เอา รุ่นพี่กูแต่ละคน
อย่านี้
ไซออนฝากรุ่นพี่ไว้บนหัวหน่อยได้ไหมอ่ะ
นะ
ไซออนครับฝากรุ่นพี่ไว้บนหัวหน่อยได้ไหมครับ
อืมได้สิ
ก็คือจะจะไปขาวกันแล้วเหรอครับไม่ไม่ไม่ไปดำแล้วเหรอ
มันหายไปเลยอะ
ใช่ไม่ไปดำ
เอ้ยฉันอยากไปไปดูดำหน่อยเราไปแวะดูดำหน่อยไหมอืม
พี่ ไปเถอะ ไปเถอะ
อ่ะเอาไปดำ
ปะปะปะเรา
คิดถึงบ้าน
เราเราเราดำไปทางไหนอะ
อ้าว
เอา
มันมีคำถามไปแล้ว
ฉันเป็นขาวอ่ะฉันฉันเป็นสีขาวอ่ะไอ้หนาไปไหนไม่รู้เนี่ย
เออข่าวก่อนก็ได้
โอ้ยแต่ละคน
มันต้องแยกกันไปอยู่ตามบ้านไม่ใช่เหรอวะ
ทั้งหัวแม่
ไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้
ก็ไปด้วย
ชิวๆ
วิ่งหนีวิ่งหนี
กันเนี่ยแหละ
มันไปได้ครับไม่เป็นไร
นั่นไงมาอยู่นั่นมาอยู่นั่นอยู่นั่นไซออนไซออนขวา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 มือขวามือ ไปแยกกันเธออย่าทิ้งฉัน อย่าทิ้งรุ่นพี่
มึงวิ่งมึงพาใครมึงพาเด็กๆมาไหนเนี่ย มึงพาอ้อมมาอย่างงี้อ่ะ
ก็ฉันนึกว่าเดินทางตรงมันจะเจออ่ะ
เดินทางตรง
ตรงมันไม่
ฉันนึกว่าเดิน
ตรงบ้านมึงดิครับไอ้เหี้ย
ฉันก็นึกว่าจะเจอ
ตรงไหนนี่ ไม่สมมติถ้ามึงเดินทางตรงมันจะมีประภาคารตรงกลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวถ้าเป็นเลี้ยวซ้ายจะเป็นบ้านของเดอะโร
ก็เดินทางตรงเฉียงซ้ายนิดนึงอ่ะ
โอ้โหมึงใช้ตรรกะไหนในการเดินเนี่ย
ตรงแบบใดวะ ตรงแบบใดวะ
อย่าดิ
ตรงแบบมีเข็มทิศว่าไปยัง
นี่ตามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ๊ย กูหนักใจกับรุ่นพี่ว่ะไอ้เหี้ย
เอาอย่าดิ อย่างน้อยฉันก็ฉันก็เป็นผู้นำอยู่นะอย่างน้อยฉันก็เป็นผู้นำอยู่อ่ะเข้าใจฉันหน่อย
ผู้นำลงผู้นำเอ้ยเอาดอกไม้เก็บไปให้คนสวยด้วยไหม
สวัสดีจ้าฉันชื่อคนสวย
ไม่ใช่แล้ว
พี่หิวอ่ะ
เดี๋ยวรอฉันมีขนมปังให้นิดหน่อยนะ
อืมอย่างน้อยก็มีประโยชน์กับตรงเนี้ย
ไปของครับ
โอเค เราเดินมาทางนี้กันทำไมนะ
อืมนั่นสิ เออกูจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่
ฉันว่าก็สนุกดีออกนะเดินหลงทางไปด้วยกันเนี่ย
พี่เอาไว้ก่อนทีหลังอ่ะ วันหลังไม่ต้อง <laughs> เนี่ยเดินทางตรงให้แล้วเนี่ยอ่ะภูมิใจแล้ว
อันนี้ก็ทางตรงไงเห็นไหมฉันก็บอกแล้ว
ตรงคนละตรงหรือเปล่าพี่
อยู่ฝั่งไหนอะ
อย่างน้อยมันก็แบบมันก็เกือบถูกนะเว้ย
ฝั่งเดนี่ตามนี่ฝั่งนี้ไอไอเออ ไอข้างหลังข้างหลังเอ้ย
กูเดินไหนกูเดินไหน
มึงไปฝั่งเดอะโลก่อนแล้วเขาแล้วเขาเลยตรงข้ามไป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 
โอ้ยปะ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 
แล้ว อีกคนไง
ไอ้คนหนึ่ง
โอ้ประสบภัยกูผู้ประสบภัย วันหลังอย่าเรียกรูบี้อย่าอย่าเรียกรูบี้ไอ้นี่มันนะเรียกคนอื่นแทนนะ
อะไรฉันก็
มาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวโลก่อนเดี๋ยวโลอยู่นี่เองนี่อยู่หน้านี่เอง
ปะปะไปเดินล้อกัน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 
อีกคนนึงเรา
อีกคนนึงหายไปไหนวะยัง
พาเด็กไปไหน
ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตอนแรกมีคนมีมี มีสี่หรือสามคน
หัวทองทองน่ะหัวทองทองน่ะ
อ๋ออ๋อหทองกูพาไปแล้วตามมา
เอ้า อะไรของมันวะ
มันเออมันเออ
เนี่ยอันนี้ของของเดอะโล
รุ่นพี่ทำไมผมเมมเบอร์รุ่นพี่ไว้ว่าไม้ไทยเหรอครับรุ่นพี่อันนี้แหละคำถาม
อ๋ออ๋อ
อะไรนะครับ
<laughs> ทำไมผมเมมเบอร์รุ่นพี่ไว้ว่าไม้ไทยเหรอครับรุ่นพี่
ไม่ใช่ไม่ไทยแล้วผมมั่วหรือเปล่าไม่ไทยคือใครเหรอคะ
<laughs>
ไม่เห็นรู้จักเลย
โอ๊ย
อ๋อไม่เห็นรู้จักเลยโอเคครับรุ่นพี่
เออนั่นสิใครมาจะไปชื่อไมไทยชื่อก็โหลโหลหน้าตาก็บ้านบ้านน่ะเออ
เออ เออ เออใครทำพี่สาวกูร้องไห้วะ
หลวงพ่อองเนี่ยอตล
ใครทำพี่สาวกูร้องไห้วะเออ
โอ้โห
แต่ฉันว่า
ไม่ไทยก็ร้องไห้เหมือนกันแหละ
แต่ฉันว่าลมหนาวหล่อกว่าไม้ไทยอีกนะ
ลองดูลองย้อนไล่ดู
โอ้ย้อนไลน์ด้วยดิ
ลองย้อนไล่
กูหนักใจ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ของเดอะโลกนะ
ผมผมอยู่ผมอยู่เดอะโลครับผมอยู่เดอะโลครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นไซคิวบัสเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ไม่เห็นนั่นดิ
อ้าว
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่เดอะโลครับเราเป็นเดอะโลไม่
มาได้ไงอะครับ มาได้ไงครับ
หลง
เออ
มาได้ไงครับ
น่ะ
ผมยังไม่ปิดตาเลยครับ พี่มาได้
ฉันฉันก็ยังไม่ได้ปิดอ่ะฉันหลงอ่ะ
ไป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  ไปห้องนอนกันไปห้องนอนกันไปดูห้องนอนกัน
เธอจะรู้ไหมนะ นอนนี่เลยเหรอ
เออนอนกันนี่แหละกูขี้เกียจกลับเลยเชี่ย
โอ้ยฉันบ้าเลยเออไป
เฮ้ยห้องพยาบาลด้วยเว้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยด้านบนด้านบนฉันด้านบนฉันนอนด้านบนฉันนอน
ได้บนหรอได้บนหรอไปไป
รุ่นพี่ขอเบียดหนึ่งวันนะคะวันนี้รุ่นพี่ไม่ไหว
แต่ต้องไปไหนอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่รู้อะ
ชั้นบนเป็นห้องนอนน่ะส่วนฉันอยู่นี่สักวันหนึ่งแล้วกันเราอยู่นี่สักวันหนึ่ง
รุ่นรุ่นพี่อันนี้ห้องนอนเหรอพี่
นี่ห้องนอนน่ะเขาแบ่งชายหญิงกันไหมเนี่ยที่เนี่ยเนี่ย
อยากอยากไปนั่นน่ะอยากไปหาเดอะไนท์ด้วยอยากไปเดอะไนท์
เฮ้ยเฮ้ยมีคนนอนมีคนนอน
อะไรนะ
ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับสุดหล่อ อุ้ยฝั่งนู้นมีคนว่ะ
มันหลับหรือยังอะเธอว่า
ยัง
อ๋อหน้าตาคุ้นๆเธอรู้แล้วใคร
สวัสดีครับ
ทำไมรู้สึกหน้าตาเหมือนลมหนาวเลยครับ
เออ
หน้าตาเหมือนลมหนาวเนาะ
เออหนึ่งนะผมขอซองหน่อย
ขโมยผม
เออหน้าตาคุ้นๆนะพี่เนาะ เขา
มามาขึ้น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 มา
อ่า
อ่าขึ้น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 เบียดมัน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  แต่มันนอนดีๆเบียดมันเบียดมัน
เออ
เบียดมันเบียดมันเบียดมันเออเออ
ไกลดี
อยากรู้ว่าของของเดอะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องห้า
ไนท์นี่คืออยู่แถวไหนอ่ะ ถ้า
ไอ้นะ
เด่นในฝั่งตรง
ไปเป็นของเดอะไนท์ด้วยได้ไหม
แต่นะอยู่ตรงข้ามตรงข้ามเลยเดินตรง
ข้ามน่ะ
ได้เหรอไปได้ไหน
ไปเรื่อย อย่าลงนะ
รุ่นพี่นอนต่างหน่อยรุ่นพี่นอนต่างหน่อย
มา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 เดี๋ยวฉันลูบหัวฉันลูบหัวให้ด้วย
<laughs> นอนเตียงอื่นหรือเตียงอื่นที่นอน
ก็จะจิบเราทีนี้มันจะทำไมอ่ะ นี่ไงฉันอุตส่าห์ดีกับนายตั้งวันหนึ่งเลยนะ
สิ่งที่ รุ่นพี่รุ่นพี่ได้ยินคำนี้ปะสิ่งที่อยากจะเป็นกับสิ่งที่เป็น
ไม่ต้อง ไปเดี๋ยวนอนเตียงคู่
เองจะไม่ไปจ้า
อืมไม่เลยนะผมหาที่
ฉันอุตส่าห์คือฉันอุตส่าห์ดีกับนายตั้งวันหนึ่งเลยนะ
ไม่ไม่จำเป็น
อืม
อ๋อถามว่าฉันสนไหมโทษทีไม่ฉันนาดาน แต่ฉันรักษาก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
รักษาได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวด้วยนะ
รุ่นพี่กูไม่ตายก็บุญแล้วรุ่นพี่เอ้ย กูพาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่างน้อยๆฉันก็แบบพอได้อยู่นะ ได้อยู่
เรากลับบ้านเถอะพี่เรามากวนเขาทำไมอ่ะกลับบ้านเถอะพี่
เราจะรีบกลับไปหรอมันจะเที่ยงคืนแล้วนะ
กลับเถอะพี่ผมอยากไปเจอไอดอล
เคยเคยรอดวะฟัก เฮ้ยแต่ก่อนไปแป๊บนึงนะ
ผม โอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะเราไปกันดีกว่า
ผมอยากไปเจอไอดอลผมก่อนนอนขอฝันดีหน่อยเถอะวันนี้ฝันร้ายทั้งวันละ
ได้ได้ได้ <laughs> อะไรอ่ะเจอฉันมันไม่ฝันดีตรงไหนอ่ะ
ตอนแรกเกือบดีพี่ตอนนี้เริ่มร้ายละ <laughs> ตอนแรกเกือบดี ก็คือเราต้องตรงไปใช่ไหม
ได้ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ
เออตรงไปแหละพี่ถูกแล้วถูกแล้วเข็มทิศบอกถูกเฮียกูจะเก็บไว้ตลอดกาลเลยชีวิตนี้
อะไร <laughs> อยู่กับฉันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ผมกลัวพี่ผมกลัวผมไม่ได้กลับบ้านพี่อย่าทำอย่างนี้เลย
นิดๆหน่อยๆเองทำเป็นแบบอันเนี้ย
นิดนิดหน่อยไม่ปล่อยผ่านนะพี่นะ <laughs> ไว้วันหลัง
วันนี้วันพี่อุ้มมาเราวิ่งช้าขัดใจพี่อ่ะ เราอ้วนนะลูก
ตอนตอนพี่เอาผมลงพี่เอาลงเองด้วยนะไม่งั้นพี่บักนะบอกไว้ก่อน
ได้ได้ได้ อืมอืมเดี๋ยว เติมประวัติแป๊บนึงนะอืม
ถ้าผมชนต้นไม้ปุ๊บปัก
<laughs> ตาย
แล้วพี่พาหลงอีกโดยการที่กูมีเข็มทิศนะ
อย่ามันใครมันจะหลงเฮียอะไรขนาดนั้นก่อนวะอันนี้เฮียอะไรเนี่ย
อืมเหงียนเหงียนเหงียน
อืม
เราเราต้องข้ามน้ำไปจริงเหรอพี่
ตุ๋ง ใช่น่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไหว้ไปนะ นี่พี่พาไหว้พี่พาไหว้
พี่ ฝันร้ายโลพี่
อะไร
เขาบอกว่าฝันร้ายโลพี่พี่
อะไรพี่ออกจะน่ารักขนาดเนี้ย
อืม
เนี่ยเสียงในหัวหนูแบบนิสัยไม่ดีนะเนี่ยพี่ออกจะแบบน่ารักขนาดเนี้ยน่ารักแล้วพึ่งพาได้ขนาดเนี้ย
กูกลัวกูกลัว
กลับมาแล้วจ้า
กูกลัวพี่กูกลัว <laughs> กูกลัว
รุ่นพี่รุ่นพี่ทำอะไรมันอะรุ่นพี่ทำอะไรมันอะ
เออ
อ๋อนิดหน่อยนะ
พี่เรากลับหอกันกลับหอกันยังไม่มีนอนพี่
อืมฉัน
เออรุ่นพี่รุ่นพี่ผมผมผมพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่าว่าว่า
คือคือ คืออาการนี้อะ ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลย
โอ้
วาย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 ไม่มีหมอดิไม่มีหมอแล้วดิไม่มีหมอแล้วดิวายวาย
แต่พี่ก็เป็นหมอแล้วพี่ก็หนักขึ้นสองเท่าเลยนะ
อุ้ยฉันไม่ชอบพวกเธอหรอกฉันจะบิดหนีไปอยู่ที่อื่น
อ่าเรื่องนี้กูแชร์แน่เลยกูประจาน
อย่าอย่าได้อย่าได้ จะเป็นรุ่นพี่เธอเลยอุ้ยกูจะเลอฟรีอ๋อเรื่องของสองคนนั้นแน่เลยเสร็จกู <laughs>
<laughs>
กูเสร็จกูเสร็จกูเธอเราเอ้ยเราจะไม่นึงนะไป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 เธอขึ้นมาเธอขึ้นมาเธอขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออเหลือฟรี
ไปไป
ไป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 เหลือฟรีเหลือฟรีเหลือฟรี
กลัววะผมผมกลัวผมรู้สึกผมเป็นภัยสังคมวันหนึ่ง
มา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 ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
เอ้า
ไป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 
เอ้า
ถ้าถ้าเกิดทางตรงฉันไม่วันไม่มีวันหลงแน่นอนฉันรับประกันเลย
แล้วถ้าไม่ตรงอีกแล้วล่ะ
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตน่ะพรหมลิขิตพิชิตบันดาลน่ะ ทีนี้ก็จะแบบพรหมลิขิตพิชิตส้นตีนแล้วตอนเนี้ยแม่งเอ้ยกูหลงหลงได้ไงวะ นี่ถูกแล้ว
คำถาม
นี่ไง นี่ เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
เลิศปะ คือมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยทุกคน มันเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นแบบ มันเป็นแบบอู้ แบบอู้ get feel ปะ คือจะให้กูจมเมนตัวเองก่อนนอนเลยไม่ได้หรอ แบบไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่ตัวระเบิดตุ้มตายกันที่นะคะ ทำไมอ่ะ อันนี้คำถามจริงผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันแบบ มันเด้งประจำเลยอ่ะ คือเมื่อก่อนก็ไม่เป็นนะ เมื่อก่อนก็ เมื่อก่อนก็โอเคนะ อันนี้มาแค่บอกครับทุกคน เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะถือว่า